เคยคิดกันไหมครับว่าเราจะสร้างกระแสเงินสดให้เข้ากระเป๋าทุกเดือน จากหุ้นที่จ่ายเงินปันผลแค่ทุก 3 เดือนได้ยังไง วันนี้เราจะมาแกะสูตรง่ายๆ ที่ใช้หุ้นแค่ 3 ตัวเท่านั้น เพื่อสร้างรายได้ให้เราทุกเดือนเลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย มาทำความเข้าใจแนวคิดหลักกันก่อน การลงทุนในหุ้นปันผลเนี่ย มันก็เหมือนกับการปั้นก้อนหิมะเลยครับ คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวยนะครับ แต่พลังที่แท้จริงของมันคือการเติบโตแบบทบต้นไปเรื่อยๆ ในระยะยาว และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากคอนเซปต์ก้อนหิมะ ไปสู่พิมพ์เขียวในการสร้างรายได้รายเดือน จากนั้นก็จะมาดูส่วนผสมทีละตัวเลย ทั้ง Merck AbbVie และ NextEra Energy ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเอาทั้งหมดมารวมกันให้เห็นภาพปฏิทินเงินปันผลที่สมบูรณ์แบบครับ โอเคครับ ก่อนจะไปเจาะลึกที่ตัวหุ้น เรามาปูพื้นฐานแนวคิดที่สำคัญที่สุด ที่เป็นหัวใจของกลยุทธ์นี้กันก่อนเลย นั่นก็คือผลกระทบแบบก้อนหิมะเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของมันเลยเนี่ยต้องมองเกมยาวๆครับ ช่วงแรกๆ เงินปันผลอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พลังที่แท้จริงมันจะฉายแววออกมา เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปีขึ้นไปครับ เงินปันผลที่เราได้มาเราก็เอากลับไปลงทุนซ้ำ บวกกับที่บริษัทเองก็มักจะเพิ่มการจ่ายเงินปันผลขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ก้อนหิมะทางการเงินของเรานี่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยล่ะครับ แล้วคำถามก็คือ เราจะเปลี่ยนเงินที่เข้ามาทุก 3 เดือน ให้กลายเป็นเงินที่เข้ามาทุกเดือนได้ยังไง มันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยครับ และนี่คือพิมพ์เขียวที่จะโชว์ให้เห็นภาพเลยว่าเราจะทำกันยังไง เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะครับ เงินปันผลรายไตรมาสก็ตรงตัวเลยครับ คือบริษัทจ่ายเงินให้เราปีละ 4 ครั้ง ซึ่งก็แปลว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นแค่ตัวเดียว เงินจะไม่ได้เข้าทุกเดือนแน่นอน และภาพนี้แหละครับที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลย จะเห็นว่าบริษัทต่างๆ เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินในไตรมาสเดียวกันหมดนะครับ มันจะมีรอบของมันอยู่หลักๆ 3 รอบ คือรอบที่เริ่มเดือนมกราคม รอบที่เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็รอบที่เริ่มเดือนมีนาคม เห็นช่องว่างตรงนี้ไหมครับ นี่แหละครับ โอกาสทองของเราเลย โอเคครับ ได้เวลามาเริ่มต่อจิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันแล้ว ส่วนผสมตัวแรกของเราก็คือ Merck หรือ MRK ตัวนี้จะเป็นฐานที่มั่นของเราเลยครับ Merck นี่เป็นยักษ์ใหญ่ในวงการยาเลยนะครับ มั่นคงมากๆ ดูสิครับ ปันผลก็ใช้ได้เลยนะ 3.6%แล้วไม่ใช่แค่จ่ายเยอะอย่างเดียว ยังโตสม่ำเสมอด้วย เฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมาโตขึ้นปีละ 6.5%และที่เด็ดสุดๆ เลยคือความน่าเชื่อถือครับ เพิ่มเงินปันผลมาตลอด 14 ปีซ้อนแล้ว แล้ว Merck จ่ายเดือนไหนบ้าง ก็คือ มกราคม เมษายน กรกฎาคม แล้วก็ตุลาคม ซึ่งก็คือรอบแรกที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ พอลองเอา Merck มาวางบนปฏิทินของเราปุ๊บ ก็จะเห็นภาพแบบนี้เลยครับ ตอนนี้เรามีเงินเข้าแล้ว 4 เดือน แต่ก็ยังโล่งๆ อยู่อีก 8 เดือนนะ เดี๋ยวเรามาเติมกันต่อครับ ไปกันต่อเลยครับ กับส่วนผสมตัวที่ 2 ที่จะมาอุดช่องว่างให้เรา นั่นก็คือ AbbVie หรือ ABB ครับ AbbVie นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทยาที่แข็งแกร่งมากๆครับ ปันผลอยู่ที่ 3.3%แต่ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ การเติบโตของปันผลครับ โหดมาก เฉลี่ย 10 ปีที่ผ่านมาโตปีละเกือบ 13%เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มปันผลต่อเนื่องมา 12 ปีแล้วด้วย ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วเดือนที่ AbbVie จ่ายเงินปันผลคือ กุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคม และพฤศจิกายน สังเกตไหมครับ มันลงล็อกพอดีเป๊ะกับช่องว่างของเมิร์กเลย และนี่คือภาพหลังจากที่เราเพิ่ม AbbVie เข้าไป เป็นยังไงครับ ตอนนี้ปฏิทินของเรามีเงินเข้า 8 เดือนจาก 12 เดือนแล้ว เหลืออีกนิดเดียว อีกแค่ 4 เดือนเท่านั้น ใกล้จะเป็นจริงแล้วครับ มาถึงส่วนผสมชิ้นสุดท้ายครับ ตัวที่จะมาปิดเกมทำให้สูตรของเราสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือ NextEra Energy หรือ NEE ตัวนี้จะฉีกแนวมาหน่อยครับ มาจากสายพลังงานสะอาด NextEra Energy ปันผลอยู่ที่ 3.2%แล้วก็มีการเติบโตที่น่าประทับใจมาก ๆ 10.3%ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็นเลยว่าอนาคตไกลแน่นอน และแน่นอนครับ เดือนที่นีจ่ายเงินก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เราตามหา มีนา มิถุนา กันยายน แล้วก็ธันวา ลงล็อกเป๊ะ เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่เราจะรวมส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเข้าด้วยกัน ภาพสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ และนี่แหละครับ ผลลัพธ์สุดท้าย ปฏิทินเงินปันผลที่สมบูรณ์แบบของเรา เห็นไหมครับ แค่ใช้หุ้น 3 ตัว เราก็สามารถสร้างกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาได้ทุกๆ เดือนของปีเลย ตั้งแต่เดือนแรกยันเดือนสุดท้าย ดังนั้นประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือ เราไม่จำเป็นต้องไปไล่หาหุ้นที่จ่ายปันผลทุกเดือนก็ได้ครับ แค่เราเข้าใจรอบการจ่ายของแต่ละตัว แล้วก็เอามาผสมผสานกันอย่างมีกลยุทธ์ แค่นี้ก็สร้างกระแสเงินสดรายเดือนได้เหมือนกัน เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ สมมติเล่น ๆ ว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยตัวละ 10,000 ดอลลาร์ ตามข้อมูลที่โชว์อยู่นี้ ทุกๆ ไตรมาสเราก็จะได้รับเงินปันผลรวมกันเข้ามาประมาณ 230 ดอลลาร์เลยครับ ซึ่งพอรวมๆกันทั้งปี ก็จะกลายเป็นรายได้จากเงินปันผลเกือบๆ 920 ดอลลาร์ต่อปีเลยนะครับ จากเงินลงทุนเริ่มต้น และที่สำคัญคือ นี่เป็นแค่จุดสตาร์ทเท่านั้นนะครับ อย่าลืมพลังของก้อนหิมะที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว และนี่ก็คือทั้งหมดของกลยุทธ์สร้างรายได้รายเดือนด้วยหุ้น 3 ตัวครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้คิดต่อก็คือ ไอเดียของการนำรอบที่แตกต่างกันมาผสมผสานกันแบบนี้ เราจะสามารถเอาไปปรับใช้กับเป้าหมายการลงทุนด้านอื่น ๆ ของเราได้ยังไงบ้าง ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ